มนุษย์เมื่อตายแล้วไปไหนไปตามตัณหา ความอยากเราพาไปไหนมันก็ไปที่นั่นดังนั้นถ้าเราไปเกิดเป็นเดรัจฉานอย่าโทษใครตัวเองเลือกเอง วัจฉะถามผู้เจ้าว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วยังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ผู้เจ้าบอกตัณหาการเกิดใหม่ของโยมไม่ใช่เป็นตัณหาของคนนี้การเกิดใหม่ของคนนี้ไม่ใช่เป็นตัณหาของโยมตัณหาคือความอยากความอยากที่จิตเข้าไปรับรู้อารมณ์ จิตรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์นั้นคือภพที่เกิดของจิตอารมณ์นั้นคือกรรมพระศาสดาเปรียบภพเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีภพอีกอย่างหนึ่งเปรียบภพเหมือนกรรมวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรม หลักเดียวกัน กรรมก็คือภพภพก็คือกรรมและภพกับกรรมก็คืออารมณ์ที่จิตเข้าไปรับรู้ดังนั้นเวลาโยมจิตไปรับรู้อารมณ์โกรธไม่พอใจนั่นคือภพอันเป็นอบายแล้ว